อืมอืม อ่า แดงลูกล่าง อืม โอ้โหมันลงเป็นลงเลยนะครับ สู้แบบเต็มตัว ดึงขาวกลับไปนะครับอืม
ครับ สวยครับลูกนี้ตั้งใจนะครับ ถอยหลังออกมาตรงๆแล้วหลุดมากินแดงข้างชมพู อืมเล่นดำแล้วก็ต่อแดงข้างชิ่งเนี่ยนะครับ
อ้าว โอ้โหไม่ดี ต้องเห็น
ครับ
กับขาวพลาดครับโอ้โห
ใช่ครับ ลูกนี้เขาน่าจะกินหลุมกลางซ้ายนะครับแต่ถอยหลังเนี่ยแรงเกินไปครับ มันก็เลยวิ่งไปติดกัน
โอ้ยเต็มแข้งอีกแล้วครับ
วันนี้แลมพาร์ดบอกมีหลากหลายแม่ไม้มวยไทยให้ชมวันนี้ ห้ามกระพริบตาครับ
โอ้ เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ด น่าจะมีช็อตเด็ดต้องทำเลยครับต้องทำเลยต้องทำเลยนี่ รอบสองรอบสาม แลกคนละแข้งแม่ประสานงาครับ กลางอากาศ โอ้โหครับเดี๋ยวตามกันต่อครับไอ้หนักหนักใครหนักกว่ากัน เจาะล่างเลยครับ สลับหมัดหนึ่งสองสาม ขยับหลอก ไม่มีใครยอมแล้วครับโอ้โหลูกนี้จับมาแทงแรงมากอุ้ย
โอ้ย
แลมพาร์ด โอ้โหโดนสามเม็ดแล้วโดนสามสี่
หมัดกับเขา นี่แหละเพลงเข่าเพลงที่ สี่มนุษย์ถนัดมากที่สุดคือวงใน
แทงหนักรุนแรงมากเอาละครับเจอหมัดตัดลำตัวแล้ว หนึ่งสองสามแทงขวา
ต่อยหมัดมาสี่ห้าหมัดแต่ว่าสี่มนุษย์บอกขอแทงทีเดียว เอาคืน
ใครหล่นครับ
โอ้โหดูครับ
ต้องดู มาครับโยนเข่าซ้ายครับแลมพาร์ดเสียบซ้ายอีกดอกอ้าวขวามาใครจะหล่น
โอ้นี่ชื่นชมแลมพาร์ดนะสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับ
โอ้ยครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปดูเลยครับเสียบมาต่อยวันมาแรกครับ วันมาแรก โอ้โหแทงซ้าย สี่มนุษย์ เอาแล้วครับ สงครามเล่นเข่ามาแล้ว กล้ำไม่ดีท้องทะลุ
มา
หมัด